เชลซีเปิดโผนักเตะชุดลุยศึกชิงแชมป์สโมสรโลก สองพันยี่สิบห้า หลังจากคว้าแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกได้สำเร็จ เชลซีก็เดินหน้าต่อทันที ประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก ขุนพล ชุดลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกกลางเดือนนี้ โดยมีชื่อของเลียม ดีแลป ดาวยิงป้ายแดงที่ย้ายจากอิปสวิชมาร่วมทัพด้วย รายชื่อเต็มเชลซีชุดลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก สองพันยี่สิบห้า ผู้รักษาประตู โรเบิร์ต ซานเชส ฟิลิป ยอร์เกนเซน ไมค์เพนเดอร์ กาเบรียล ซาโลนีนากองหลัง มาร์กุกูเลยา โทซิน อดาราบิโอโย เบอร์นัว เบอร์ดิซิล ลีวาย โควิล มามาดูซา เทรโวซาโลบา ริส เจม มาโลกุสโต แอรอน อาเซมิโน จอร์จ อาเชมปง กองกลาง เอนโซ เฟอร์นันเดส ดาริโอ เอสซูโก อังเดร ซันโตส เคียแนน ดิวดิรีฮอย มอยเซส ไกซาโด โรเมโอ ลาเวีย กองหน้า เปโดรเนโต เลียม ดีแลป โคพาลเมอร์ โนนีมาดูเอเก นิโคลัส แจ็กสัน คริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู ไทริก จอส มาร์กิล